ครั้งนี้ฉันต้องชนะ
เจ้าหนูพูดแล้วไม่ได้มองหน้าผมเลยเหรอ
เตงสู้เตงสู้
ต่อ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  โอ้โหเขามาอีกแล้วครับผม
สวัสดีครับพี่น้อง
โอ้โหน้าแอคาราบาว
เป็นจังเลยเว้ย
จะประชุมอะไรกันนักกันหนาอุ้ยประชุมไปแล้วก็ไม่มีอะไรจะดีขึ้นเลย ไม่ได้สอนเด็กเลยนะวันเนี้ย วันเนี้ยครูส้มจี๊ดอะไม่อยู่อีกแล้วนะ เอฟ ซี รู้หรือเปล่า มันก็เลยกลายเป็นชื่อเรื่อง ครูไม่อยู่หนึ่งวันสบายๆ
ตื่นต้องตื่นแต่เช้าก่อนไก่มันขันเข้าใจไหมมาสายแล้วเนี่ย ไม่ใช่ขันน้ำ ไม่ใช่ขันน็อตแม้เจ้านี่พ็อปเล่น
สวัสดีครับครูส้มจีด
สวัสดีครับครูส้มจี๊ด
อืมสวัสดีค่ะ เด็กชายกายห้ามนำของเล่นมาโรงเรียนเอามานี่เลย
โดนแน่เจ้าหลิม
เฮ้ยขันน้ำนี่นะ เฮ้ยไขควงไม่เอาไม่เอา
วันเนี้ยพอผมแน่นพอผมแน่น
ตลกตลกจริงๆคร
นี่ทั้งสองคน
ครับ
ับ
ครัวนะมีเสื้อแค่สามตัว หากิจกรรมเล่นแล้วก็แจกให้ครูหน่อยนะ เข้าใจไหมเด็กชายติน
ครับ
ให้ผมให้ผม
เพื่อนกันไม่ได้แจกง่ายๆ
อ่ามีสามตัวรับไปครับ
ครับ
อืมให้ผมให้ผม
เฮ้ยคุณต้องเก่งจริงผมถึงจะให้
จี๊ดฝากด้วยนะหนึ่งวันที่ครูไม่อยู่น่ะ ให้มันได้เรื่องด้วย
ของรางวัลผมไม่แจกง่ายๆหรอกหุ่นตัวนี้ไม่ได้ใช้นานแล้วคลิปอะไรก็ไม่รู้ผมลืม
ก็เหมือนกับขันกับไขควงไม่ได้ใช้นานแล้ว
มันเกี่ยวอะไรเนี่ยผมไม่แจกง่ายๆนะหลิม
สวัสดีอ้วนผอม เอ๊ะ ที่บ้านน้ำไม่ไหลหรอ
นี่ไร
หมายจิ้มฟัน
เออพักติดฟันอยู่พอดีจะบ้าเหรอนี่ขันไขควง
ดักมาก็ดีแล้วผมได้รับคำสั่งมาจากครูส้มจี๊ดมีเสื้ออยู่สามตัวเอามาแจก อะไรอะไร
แล้วเองจะถืออีกนานไหมไม่ได้อาบน้ำมาหรอ
อาบมาแล้วมันเป็นเพราะถือติดมือมา
อ้าวแล้วทำไมไม่บอกล่ะ
กติกาง่ายๆผมจะเปิดให้ดูแป๊บหนึ่งใครเต้นตามได้รับไปเลยเสื้อ หมดเวลา
อุ้ยไวไปอ้วน
อืมสบายสบาย
ใครพร้อมแล้วขึ้นเวทีโชว์
ผมครับ กรรมการครับ
คุณไม่ระวังเองอ่ะ
เฮ้ย ไม่พร้อมก็ลงมา นิดค่ะพร้อมแล้ว ขอบใจมากเอที่รู้จักกัน แค่มีเออยู่ข้างกาย นิสก็สบายใจแล้ว ไม่เป็นไรนิด เราอยู่ข้างกันเสมอ เสมอหรือเปล่า เออ ตลกไปหนึ่งกลึบ
อุ้ย ผมจะได้แสดงเมื่อไหร่
เปิดให้ดูอีกรอบไหม
ไม่ต้อง
ปากดีเต้นพร้อมร้องเพลงนะ
อ่ะ
พร้อมแล้วเริ่ม
ลมพายุพัด เรือก็แล่นแรงแล้วผมไปเจอแจ็คสเปโร่ เป็นยังไงเป็นยังไง
เฮ้ย นิดมันร้องได้ดีมากเลยโอ้นิดก็ฟังอยู่
อืมถือว่าดีแต่ผมยังไม่ให้
อ้าว
รอเต้นทุกคนก่อน
เอแล้วบีไปไหนอ่ะบีมันนอนอยู่แต่แค่เอคนเดียวก็ผ่านนิดได้เต้นแล้ว ขอบใจนะ
กินยาด้วยนะทุกความเป็นห่วง
แกสิต้องกินยาหลบไปฉันจะขึ้นเวที ใส่หัวไปนู่นอย่ามาขวางทางซุปเปอร์สตาร์
อย่าร้องเลียนแบบกันนะ
เฮ้ยอ้วนเอแต่งมาให้นิดแล้ว
อืมดีเอเริ่ม
นิดไม่มีตังค์ไม่รู้จะทำไง ก็เลยไปขอข้าวบ้านปุกกี้กิน เป็นไงนิดเพลงที่เอแต่งให้ มันตรงกับชีวิตนิดมากเลย
จะไม่ตรงได้ไงอ่ะไม่เคยควักตังค์เลย
หุบปากชาย
ถือว่าดีแต่งจากชีวิตตัวเอง
อืมยืนฟังอยู่นานแล้ว
อุ้ยมาตอนไหน
มาตอนไหน
จะพูดตามทำไม
ไม่รู้
กี้มาเลย ฟังเพลงไหม
อืมขออีกทีนึงอ่ะ
พร้อมแล้วเริ่มเลย
กี่แม่ไม่รัก น้อยลดค่าขนมแถมคุณแม่ก็รักแต่น้อง
โอ้โหตัวนี้มันเล่นใหญ่จริง กรรมการคะตัวเนี้ยมันเต้นด้านหน้าแต่ปุกกี้มันเต้นด้านข้างค่ะ
ผมเห็นแล้วจดคะแนนอยู่
เป็นไงชายเพราะปะ
เฮ้ยกี้มันที่นั่งฉันน่ะ
ก็หล่อนลุกอ่ะ
เราก็ยืนฟังอยู่นานแล้วเจ้าโลหายไปใสอะ
ฉันอยู่นี่
เอ็งเข้าไปทำอะไรในห้องน้ำหาของกินเหรอ
โอ้ยฉันก็วางทุนนะดิ มาพวกเราพร้อมแล้วไป เป็นไรอ่ะ เอ้าหนูเหยียบแค่นี้ไม่ตุยหรอก จะให้เหยียบทำไมล่ะ
อ้วนเต้นแล้วได้รางวัลอะไรปะ
เสื้อสามตัว
ไปเยมโลออกไปเต้นก่อน
อ้าว
ก็ที่ถามอะให้เธอออกไปเต้นก่อน
เต้นคู่ไปเลยจะได้ไม่เสียเวลาผมตัดสินทีเดียวเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูนะ
อ้วนอ้วนนิดนะอ้วน
เฮ้ยไม่ผมตัดสินซื่อตรง ดูนะทั้งเต้นทั้งร้อง
เดี๋ยวฉันเต้นแล้วแกร้องนะ
โอเคจับมือ
เริ่ม
กินไม่หยุดปากพุงมันเลยป่องผลลัพธ์ก็เป็นแบบนี้
โอ้ย เยี่ยมตบมือ
ทุกคนเต้นและร้องได้ดี พี่วันขอชื่นชม
กรรมการนิดนะ
เฮ้ย ดักอย่าดัก
ทำให้ผมตัดสินลำบากขอเก็บไว้เองทั้งสามตัว
เฮ้ย กรรมการเหลี่ยม
มา ปุกกี้เต้นดีร้องดี แต่เต้นอีกฝั่ง ส่วนเทนนิสเหรอ ร้องจากชีวิตจริงชีวิตมันเศร้าอ่ะเอาไป
ขอบใจนะอ้วน
ส่วนเจ้านี่ล้อเพื่อนไม่เอาชีวิตสังคมผู้พี่เอาไปโบ
อุ้ยขอบใจอ้วน
ใช่เอาไป
อืมขอบใจ
เนี่ยเป็นไงชอบบูบี้คนอื่นเวรกรรมตามทัน
ส่วนเองอ่ะเล่นใหญ่เขาให้เต้นด้านหน้าเองไปเต้นทำไมด้านข้างอ่ะ
อยากแตกต่าง
ชายนะ ไม่ได้เก่งกาจอะไรหรอก ผมให้เพราะคะแนนสงสาร
คุณไม่ต้องมาสงสารผม
งั้นเอาคืนมา
ผมไม่คุณสงสารแค่นั้น
ใครได้เสื้อไปเปลี่ยนชุดเลย ครูส้มจี๊ดบอก
เปลี่ยนเลยเหรออ้วน
เออ
อ้าวแล้วเราสองคนนะ
เขาก็บอฮู้
อ้วนลำเอียง
ไม่ได้ถ่ายเพื่อลำเอียง
เอ็งจะตกใจทำไม
ในฐานะที่พี่นิดเป็นหัวหน้าห้องในวันนี้
และฉันก็เป็นหัวหน้า
เฮ้ยเอ็งไม่เกี่ยว
แล้วผมมานั่งทำอะไรตรงนี้อ่ะ
เต้งชุดเท่มากเลยอ่ะแฟนผู้ใดว่าวาสนาผู้ใดนอ
มันมั่นใจเนาะว่าแฟนมันรูปหล่อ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 อย่างนี้
ใช่ไง
พี่อ้วนอยากมีงานทำ
เจ้าอ้วนแกได้มีงานทำแน่นอนรองหัวหน้าสั่งงานไป
ฉันเป็นหัวหน้า
แทนที่แกเป็นรองอ่ะก็ดีแค่ไหนล่ะ ผมมาทำอะไรตรงนี้
เอ่อเดี๋ยวเขาฝากอันนี้นะคะให้เตงไปซื้อมาม่าเผ็ดมาแล้วก็เก็บเงินที่นางเป็ด
ได้แต่เอาสิ่งที่เราไม่เคยถ่าย
ครับผมผมมีงานทำแล้วก็ต้องมีรายได้ด้วย
พร้อมแล้วแกก็โก แกจะไปไหนฉันบอกเจ้าอ้วนรู้ในสิ่งที่ไม่ควรรู้
แต่ที่ฉันรู้แฟนฉันหล่อแล้วก็ smart ด้วย
smart dog ก็ดิ
กี้
ไง
รอสักครู่ผมไม่มีปัญหานมผมเร็ว สั่งปุ๊บแล้วผมก็มาปั๊บเลย บริการดีบริการไวอ้วนเซอร์วิส
เดี๋ยวเราจะแข่งกินไวกันนะส่วนเจ้ารองอด
เฮ้ยอดได้ไงเนี่ยตัวกินตัวแข่งเลย
เอองั้นแกก็ไปประจำที่
โถเอ้ยประจำที่อ่ะฉันรู้อยู่หรอก
ฉันไม่ได้ให้แกวิ่ง
ความรู้ไม่เท่าหางเต่าอยากแสดงอะไรเยอะแยะแต่ที่รู้ๆอ่ะแฟนฉันหล่อมาก
ถ้าแฟนแกหล่อมากทำไมไม่เลี่ยมกรอบกันนะแล้วห้อยคอไปเลยอ่ะ
เออว่าจะเลี่ยมอยู่
อุ้ยคนไม่ใช่พระเครื่อง อ๋อเห็นผมลูกกอกเหรอ
ลูกชิ้น
ใครจะเริ่ม battle ก่อนมาเดี๋ยวผมเลือกให้คนที่เปลี่ยนชุดแล้วมา
ผู้เข้าแข่งขันคู่แรกคือท่านรองของเรานั่นเองส่วนอีกท่านคือชายกายไก่กระตาก
อุ้ยเดี๋ยวเนี้ยผมกินเผ็ดได้แล้ว
หรอ ไปพ่อครัวไปทำ
ครับ
กี่ปากดีแกต้องเจอกับฉัน
เอ้าบ่มีปัญหา
ผู้เข้าแข่งขันประจำที่
ไปสิ
ว่าต้องมีค่าช่วยถือด้วย
เดี๋ยวผมให้สองบาทไปตู้
รับไปผู้เข้าแข่งขันอย่าเพิ่งกิน
ตามด้วยบะหมี่อย่าเพิ่งกิน
โอ้ยอ่ะทุกอย่างเลยอ่ะ
ก็มันยังไม่ถึงเวลา
ตัวนี้โลกกิน
เสิร์ฟบะหมี่
สะดุ้งมีสะดุ้ง
เสิร์ฟไส้กรอก
สบายสบายนะ
ใครกินหมดก่อนยกมือเตรียมตัว มาใหม่อะกี้
กินหมดแล้ว
กินอะไรหมด
ข้าวที่บ้าน
โอ้ย ไป การแข่งขันจะเริ่มขึ้นใน
เก้าสิบเก้า เก้าสิบแปด
โอ้ยจะได้กินเมื่อไหร่
ยังไม่เริ่มให้เวลาคลุกเส้นกันเกิน
โอ้โห วันนี้ชิวๆแบบเด้งๆฮาฟ
อย่าเพิ่งประมาทไปเจ้าหลิม
สบายสบายว่ะ
เหรอ
ไม่ต้องพูด
ผมกินมาหมดแล้วมาม่าเกาลงเกาหลังอ่ะ
เกาหลีขั้นเหรอเกาหลังอ่ะ
เล่นดีอ่ะ
หืมตัวนี้ก็ชมเลื่อยเปื่อย
บุกกี้ช่วงนี้แกเป็นรองของรองกรรมการอีกที
อ้าว
เริ่มกิน
ตอนนี้นะครับชายเขาเอ้ยอะไรกินนี่สิเออไส้กรอกก็ตัดเผ็ดนะ อืม คำแรกชายสบายๆครับผมต่อไปครับต่อไป คำใหญ่ๆหน่อยชาย คำแรกไม่เป็นไรคำต่อไป ไฟไหม้สบง
โอ้ยไม่ใช่หนูเค็มผมมีสมาธิ
ณบัดนี้ขาเขาสั่นแล้วไม่รู้ว่าเขาหนาวหรืออะไรต่อไปต่อไป
มึงแซว
ครั้งนี้ฉันต้องชนะ
เจ้าหนูพูดแล้วไม่ได้มองหน้าผมเลยเหรอ
เต็งสู้เต็งสู้
ถ้ามันกินมุมปากแปลว่าใช่ละ
ใช่ไก่ไก่กระตาก
วันนี้เขาไม่กระตากหรอก เขาจะเป็นโทนี่สตาร์
ไม่วันนี้ผมไม่เป็นแบบนั้น
ฉันตัดด้วยไส้กรอกนมก่อน ฉันตัดเผ็ดก่อน
ผมตัดด้วย
เฮ้ยอย่าเลียนแบบดิ
ผมไม่ได้เลียนแบบคนละสี
เขามายัง
ยังไม่มา
เขาเริ่มมาแล้วองค์เขาเริ่มมาแล้ว
ชายทางบ้านรอดูอยู่
เร็ว
ก็ซิล่ามาเหรอ
วันนี้ผมไม่เป็นกอซิลลา
เอาไส้กรอกเลยเหรอ
ครับผม
กรรมกรออกไปดู
อืมกรรมการ
เออนั่นแหละว่าเหลือกันอีกเยอะไหม
ของเจ้าโลเหลือประมาณอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อะไรจะหมดแล้ว
ของชายเหลือประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยผมกินไปเยอะแยะโอ้ยผมจะไม่ไหวแล้วปุกกี้
เขามายังอ่ะ
มาแล้ว
อืม เขามาแล้วครับผม พี่อีฟวงไฟ แทเดมแทเดมต่อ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  โอ้โหเขามาอีกแล้วครับผม
สวัสดีครับพี่น้อง
โอ้โหน้าแอคาราบาว
เผ็ดจังเลยเว้ย บัวลอยเขาเผ็ดมาก
เฮ้ยอะไรบัวลอยจะเพื่อนยากไม่ใช่เหรอ
ก็ผมเผ็ดมากอะ
เฮ้ยจะเล่นกันไงแย่งซีนฉันหมดละ
ฉันเผ็ดแบบนี้นึกถึงตอนสิบสี่
โอ้โหพี่เสกโลโซ
ไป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 รอบต่อไปเตรียมตัว
เฮ้ยไม่ใช่รถบัม
ผู้เข้าแข่งขันขอสัมภาษณ์หน่อยเผ็ดไหมเผ็ดไหม
ถ้าฉันกินเนื้อเป็ดนะไม่เผ็ดเลย
ผู้เข้าแข่งขันขอสัมภาษณ์หน่อยเผ็ดไหมครับ
โอ้โหพี่โตโน่มานี่เขามีสตาร์ทเครื่อง
สาม สองหนึ่งหมดเวลา หมดเวลาท่านรองของท่านรองกรรมการไปตรวจ
ฉันลังงงกับตำแหน่งของตัวเองเนี่ย เจ้าโลเบิร์ด
เย้
เจ้าหลิมเหลือ พูดให้มันดีๆกี้
กินอันนี้ดีกว่านิ่มๆเอาคุณลองกินดิ
ๆก็จ่องจริงๆเลย เอารอดู
หนึ่งวันที่ครูไม่อยู่แข่งกินมาม่าเผ็ดคู่ต่อไป คือปุกกี้และแพรรี่
ฉันรอแกมานานแล้ว
ส่วนฉันกับท่านรองของท่านรองของท่านรองและรองจะกินชิว
ๆขออีกรอบหนึ่งได้ไหม
ๆอย่าให้ฉันพูดอีกรอบหนึ่งเลยไปทำมาท่านรอง very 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 very
ไปกี้ไปเอาไม่สองบาท
โธ่
แกไม่กินถ้วยเข้าไปด้วยอ่ะ
ได้ด้วย
เอาสิแกกินสิ ขายขี้หน้าจริง
ๆเอากินดิเก่งอ่ะ
เดี๋ยวรอดู
ฉันเป็นผู้เข้าแข่งขันยังต้องมาเสิร์ฟอีกหรือ
วางมาเจ้าหนู รู้หน้าที่ต่อเนื่องไปเจ้าหนูดีมาก
เอามาเสิร์ฟดิ เฮ้ยนี่มันหัวฉัน
จะอ้วนไม่ต้องให้มัน
แล้วจะแข่งยังไง
เออให้มันไป
ท่านรองแกกลับมาประจำการแล้วเหรอ หืมแกอิ่มแล้วแกพุงป่องนะ
เฮ้ยอย่าแซว
สำบายสำบายแบบนี้ยี่สบาย
ฉันกินไวกับแกแน่นอนเจ้ากี่
ถ้าปากดีกันแบบนี้ก็แข่งเลย
อ้าว มีกำลังใจแบบนี้ไม่เผ็ดหรอก
แกแพ้ฉันแน่
ไลไล รอดูตอนจบสิน้อง
ฉันหนัวไส้กรอกก่อน
ไว้อ่อน ฉันจัดด้วย
อ้าว
ว้าว
เออคนกินเผ็ดเก่ง
เจ้าอ้วนไปเอาที่เหลือมาให้พวกเรากินชิวพร้อมกับผู้ช่วย
ครับ
ฉันจะหมดถ้วยนะเว้ย
นี่ฉันใกล้หมดแล้ว
ฉัน
จะเชื่ออะไรนักหนาเนี่ย
แข่งกันไปเลยนะส่วนพวกฉันสองคนจะเกลหนึ่งวันที่ครูไม่อยู่ต้องชิลหน่อย
เจ้ากี้ถึงไหนละ อืมโอ้ดีดีดีไม่เหมือนเจ้าหลิม
อ่ะ
อ้าวหลิมถึงไหนละอุ้ยลืมไปว่าไม่กินเผ็ดอ่ะอย่าล้อแฟนฉันเดี๋ยวไส้กรอกอ่ะปาหน้าเลย หมดย่างหมดย่างหมดแล้ว อ้าวพร้อมกันแต่ว่าไส้กรอกเจ้าลี่มันเหลือเยอะกว่านะเจ้าลี่แพ้
รองรองแกตัดสินเลยนะ
ตัดสินเลยตัดสินเลย
สรุปคะแนนนะสรุปคะแนน
รองจัดไป
คู่รี่ปุกกี้ปุกกี้เป็นให้ยี่สิบ เป็นคนแพ้
เอา
ส่วนคู่ชายกับฉันชายเป็นคน
ให้ยี่สิบ
ชนะ
ใครว่ายังโลขี้โกงอย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะคะ